ตรงนี้ก็ได้ครับเงียบเงียบปะครับตรงนี้
ได้
ครับคือตอนนี้ผม ผมพูดเลยนะครับ
เชิญเลยว่า
ตอนนี้ผมยังไม่ได้บอกใครเนี่ยครับเรื่อง ที่ผมให้น้าไปฝากผมไปดูไว้ครับ
ให้น้าฝากเราไปดูไว้
ใช่ครับ
เราไปขอน้าเหรอ
ใช่ครับลองถามนะดูว่าแบบผมว่าผมลองไปได้ไหมครับลองแบบลองไปเทสดูเฉยๆครับแต่ยังไม่ได้เข้าเลยครับ
อ่ะแล้ว
แล้วแล้วเขาให้ทดสอบมาเงินสามล้านครับ
เราทำได้อย่าง
อ่าเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าตอนนี้เมืองเมืองปิดครับ เงินก็ยังไม่ครบครับ
วันที่ยี่สิบห้าก็วันนี้อะดิใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตอนนี้เมืองปิดครับ
อ๋อก็คือถ้าทำสำเร็จก็คือจะได้อยู่ดูไว้
ไม่ไม่ครับเขาแบบว่า ลองมาหาหาให้ได้ก่อนสามล้านครับ เขาให้ลองลองบททดสอบอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เลยมาบอกว่า ว่าถ้าสมมติไปบอสอนุญาตครับ
หมายถึงว่าก็คือออกจากนี่แล้วไปดูไว้ถูกไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะบอส
ทำไมอ่ะคือยังไงวะไม่เข้าใจ
คือ เธอจะพูดหรืออะไรคะพูดเธอพูดเลย
ก็คือตอนนี้เขาผมผมยังไม่ได้เข้าอันนี้ครับ รอเขาแบบถามคนในแก๊งอีกทีครับ
อ๋อ ก็คือต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ผ่านคนในแก๊ง
แล้วก็เขาต้องคุยกับคนในแก๊งก่อน
ใช่ครับ
ว่าได้หรือไม่ได้
ใช่ครับ
เราเลยมาขออนุญาตถ้าเกิดได้คือจะไปถูกไหม
ใช่ครับแต่ผมยังไม่ได้บอกใครครับเป็นเนี่ยครับที่อยู่นี่ครับ
ไม่ใช่ปัญหาน้อง คือถ้า พี่เชื่อว่าดูไว้น่าจะเป็นที่ที่แบบหลายๆคนต้องการเข้าอยู่แล้วอะ แต่ถ้าไปได้พัฒนาตัวเองได้ ได้ไปอยู่ตรงนั้นอะ พี่ว่ามันโอเคนะดีมากๆเลยอะ
ครับ
แล้วมันก็อาจจะดีสำหรับตัวหล่ำมากกว่าอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ ถ้าทางนู้นเขารับนะ
ครับ
พี่ไม่ติดเรื่องนี้เลย ถ้าทางดูไว้เขาพร้อมรับพี่ก็ยินดี
ได้ครับ อะไรวะเนี่ย แต่เรื่องถ้าสมมติเข้าแล้วไม่รู้ว่ามีสัญญาอะไรอีกครับเรื่องต้องแบบต้องไปคุยกันใหม่ต้องไปคุยกับเขาครับถ้าแบบคนในแก๊งโอเค
อันนั้นก็ต้องคุยกับเขาเองอันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ถูกป่ะแต่ถ้า
ครับ ครับ
ถ้าเรื่องของพี่ก็คือมีแค่ถ้าไปก็คือต้องอยู่ตรงนู้นพี่ไม่ติดครับสบาย
ครับ
เธอไม่ได้จะออกแก๊งนี่
แต่ ก็มีคนอื่นจะเข้าเยอะอยู่นะครับที่แบบว่าถ้าเขาไม่ออกแก๊งอ่ะ
ถ้าอยู่ตรงนู้นพี่ว่ายังไงก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์กับตรงนู้นอ่ะเพราะว่า ไม่น่าจะไหวหรอกถ้าเกิดมันสองที่อ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ แล้วก็ที่นี่คงจะมีคนที่แบบอยากเข้าเยอะเยอะอยู่ครับ ผมว่าถ้าผมไปตรงนู้นผม
ไม่ไม่ต้องห่วงตรงนั้นแต่ถ้าเกิดเราได้เข้าตรงนั้นเราต้องทำให้ดี
ได้ครับ
เออเราต้องทำให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์กับที่นู่นอ่ะ
ครับ ครับก็ผมก็มาขออนุญาตบอลไว้ครับตอนนี้ยังยังไม่ได้ครบสามล้านแล้วก็เมืองปิดอยู่
ไม่มีปัญหาครับเพราะภารกิจตรงนั้นคือเราก็ต้องทำเองแต่ถ้าเกิด
ครับ
อย่างที่พี่บอกครับว่า ถ้ามันก้าวไปข้างหน้าแล้วมันเป็นก้าวที่ดีอ่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่พี่ต้องล้างไว้เลย แล้วพี่ปะพี่ไปเนี่ยพี่ก็ไม่ได้โกรธด้วยนะ
ครับ
พี่โอเคมากๆด้วยกับกับสิ่งที่น้องกำลังจะไปอ่ะ
ครับ
และขอให้ได้ด้วย
ครับ แล้วก็มีเรื่องทางข้างนอกด้วยว่าแบบมีคนบอกว่าผมแบบไปแบบไม่บอกแล้วก็ทิ้งอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมาบอกบอส บอสพูดอย่างนี้เขาน่าจะรู้แล้วครับคนข้างนอก
อ๋อ
ครับ
ก็ถือว่าบอกแล้ว
ครับ บอสก็ประมาณนี้ครับที่ผมผมจะบอกครับ
สบายใจได้พี่สบายๆเลยน้อง
ครับบอส
แต่ถ้าไปแล้วก็ ถ้าได้ ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย
ครับ
ซึ่งพี่เชื่อว่าหลำทำได้
ครับครับบอส
ลองดูลองดู แล้วก็ไม่ต้องบอกใคร
ได้ครับ
หมายถึงว่าในแก๊งอ่ะ
ครับ
เอาให้มันได้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกกันทีเดียว
ได้ครับ ครับก็ผมก็คิดประมาณนั้นบอกบอกบอสกับพี่พี่พี่เนี่ยที่อยู่กันครับค่อยไปบอกอีกทีตอนนี้ครับ
คนที่ติดไม่ใช่พี่หรอกน่าจะเป็นนัวเนียใช่ไหม เอาเฮียยืนเฉยๆไม่รับมุกด้วย
พี่เนี่ย
แล้วสลีปล่ะ
อ๋อหนูไม่ติดครับเพราะ ถ้าแบบให้พูดตรงๆว่าใครๆหนูเองก็อยากเข้าดูไว้แต่หนูเป็นผู้หญิงไงถูกปะล่ะหรือแบบ ไม่รู้ว่าแบบถ้าหลำจะทำอะไรหนูก็แบบสนับสนุนแบบเสมออะไรเงี้ย
จริงหล่ำพี่ว่าแม่งเป็นแก๊งที่หลายๆคนเขาอยากเข้าอ่ะ
ใช่แค่แบบว่าได้มีโอกาสแบบให้เขาพิจารณาแค่นั้นก็แบบ
ก็โอเคแล้ว
ใช่ค่ะถึงแบบไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรฮะ
แต่ผมก็คิดว่าแค่ถ้าผมไม่ได้เข้าผมแค่แบบว่าไปบอกว่าเออเป็นแก๊งหนึ่งที่ผมแบบ เริ่มเล่น FiveM มาก็เพราะแบบผมดูพวกพี่ๆเขาประมาณเนี้ยครับ แค่แบบ
นั่นแหละ
อยากลองดูครับ พี่เนี่ย
อืม ก็เหมือนกับบอสแหละ มันก็ต้องเติบโตขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา
ถ้าใส่สูทขาวแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยถ้าเกิดได้นะ
สบาย ถูกต้อง
ครับบอสเดี๋ยวผม ใส่
ภาวนาให้เข้าได้แล้วก็อย่าให้มีอะไรเสีย
ครับ
ให้เขาว่ามาถึงพวกเราได้
ครับ
แล้วก็เอาวิชาของพี่อ่ะ ที่พี่ถ่ายทอดให้เราเนี่ยไปสอนดูไว้ด้วย
ได้ครับได้ครับ
นะ
ถึงไม่ไหว
ได้ครับได้ครับ
พี่เดี๋ยวก่อนพี่สอนวิชาอะไรบ้างวะ
หื่นกามอ่ะ
อันนี้มันติดตัวอยู่แล้ว
ใช่
เป็นกำลังใจให้
นะครับ
ใช่
ถ้าผมไปได้ก็
เต็มที่
ยังยังไงก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่มีเปลี่ยน
มันเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ครับ
โอเคครับ
โชคดีที่มึงโทรติด
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับของพี่อ้นนะครับขอบคุณทุกคนคนด้วยนะครับ
แชทไม่ต้องด่าน้องๆนะไม่ไม่ต้องด่าน้องน้องมามาบอกแล้วไป
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกคนครับขอบคุณบอสด้วยนะครับ
มึงพูดอะไรในลำคอวะ
เอาเลยบอสเลยเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เออ
เร็วบอสเลย
ขอบคุณ
อ่ะ
อะไรลิสจะไปพี่เหรอ
อ่ะก็คิดว่าบอสจะไปกะหล่ำไหม
นะครับบางคนแชทยังไม่เข้าใจไงผมบอสก็เคยบอกทุกครั้งครับเวลาเนี่ยบอส ทุกคนนะครับ ก็ลองทดสอบไปเฉยครับถ้าไม่ได้หรือยังไงก็ แค่แค่แบบว่าผมเป็นแก๊งนึงที่ผมอยากเข้าแค่นั้นนะครับผมคิดแค่นี้นะครับ ถ้าได้เข้าก็ ถือว่าดีครับผม ตังค์ผมยังไม่ครบเลยครับ